ละครสั้นเรื่อง คืนพระจันทร์สีเลือด ฉันต้องกลายเป็นแวมไพร์ เอ๊ะ นี่มันคืนพระจันทร์สีเลือดนี่นา อ้าว ลิน ลูกมาทำอะไรอยู่ข้างนอกดึกๆแบบนี้ล่ะ อ๋อ เปล่าค่ะ คือแค่ว่าหนูมาชมวิวตอนดึกเฉยๆ อ๋อ แล้วนั่นอะไรนั่นน่ะ คืนพระจันทร์สีเลือดนะคะคุณพ่อ หนูไม่รู้ว่า ถ้าเกิดว่าคืนนี้หนูต้องกลายเป็นแวมไพร์แน่ ฮะ ลูกว่าอะไรนะ งั้นลูกรีบเข้านอนนี้ ได้ค่ะคุณพ่อ หนูจะรีบเข้านอน คืนพระจันทร์สีเลือดเหรอ ลูกบอกว่าลูกต้องกลายเป็นแวมไพร์อยู่ดีเลย นี่มันเรื่องบ้าอะไรของเรากันวะ แล้วเธอใช่ลูกจริงๆของเราเหรอ ถ้าไม่ใช่เราจะรับเลี้ยงมาทำไม เอาล่ะลิน วันนี้พ่อไปทำงานที่ร้านขายยานะ เดี๋ยวตอนเย็นสักสี่โมงห้าโมงพ่อจะรีบกลับมานะอ้อแล้วอย่าไปบอกใครนะว่าเธอคือแวมไพร์น่ะ ได้ค่ะคุณพ่อหนูไม่บอกหรอกนะคะ จ้า สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อลินนะคะ ฉันคือคนครึ่งแวมไพร์ ในคืนพระจันทร์สีเลือด ฉันก็มักจะเป็นแวมไพร์อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันคือแวมไพร์ พ่อของฉันบอกฉันทุกวันว่าห้ามบอกใครเป็นอันขาดว่าฉันคือแวมไพร์ตัวจริง ถ้าไม่อย่างนั้นเพื่อนของฉันจะต้องเมินหน้าหนีและไม่ชอบขี้หน้าฉัน เพราะฉันคือแวมไพร์ ในคืนพระจันทร์สีเลือด ฉันจะมีนัยตาสีแดงอร่าม ไม่เหมือนกับดวงตาของคนอื่น เฮ้ยสายแล้ว นี่ก็แปดโมงแล้วด้วย โอ้ยไม่น่าตื่นช้าเลย วันนี้ก็เปิดเทอมอีกวันละสิ มีใครรู้บ้างไหมว่าฉันเป็นแวมไพร์ ถ้ามีเพื่อนในห้องแกล้งฉันแล้วก็มีหวังได้โดนแน่ ในทุกๆคืน คืนพระจันทร์สีเลือดจะออกมาในรอบสองเดือนสามเดือน นี่คือเดือนที่สามที่คืนพระจันทร์สีเลือดจะออกมาทุกๆวัน ครั้งละสัปดาห์ ฉันจึงบางครั้งฉันมาชมวิวข้างนอก เพราะว่ามันดูสวยงาม มาแล้วเหรอ สบายดีไหมจ๊ะ อยู่ที่บ้าน ไม่เป็นไรนะ เธออย่าไปฟังพวกนั้นเลย เอ้า ได้ข่าวว่าเธอคือแวมไพร์เหรอจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอวะ ทำไมฉันไม่ได้ข่าวนี้เลยวะ โอ๊ย ก็แกไม่รู้หรอกน่า ว่า เยนี่อ่ะ ตอนคืนพระจันทร์สีเลือดอ่ะ หล่อนจะกลายเป็นแวมไพร์ จริงเหรอ นี่พวกเธออย่าไป ว่าเพื่อนอย่างนั้นนะ ฉันพูดจริงอย่า ยินนี่ อย่ามาสอดแทรกได้ปะ ฉันก็ทำไม่เป็นไม่สนใจ แหม พอที่เวลาคนอื่นด่านะ ตัวเองก็ไม่สนใจ แล้วพอที่เวลาเธอด่าคน เวลาคนอื่นมาด่าเธอล่ะ เธอจะสนใจแบบนั้นไหม เรื่องของฉัน ทำไมก็เรื่องของฉันสิ ฉันไม่ได้คิดอะไรมาก ฉันก็รีบเขียนหนังสือการบ้านที่ครูสั่งส่งให้ตอน เอ้ย ส่งมาให้ตอนปิดเทอม ฉันก็ลืมทำซะสนิท เพราะฉันไม่มีเวลา ฉันต้องไปเรียนพิเศษ และเรียนอีกมากมาย ทันทีที่ฉันยังพูดไม่จบ ในตาของฉันก็เริ่มออกสีแดงๆแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้ย ทำไม ลิน ทำไมเธอตาสีแดงอย่างนั้นน่ะ ฮะ นายมีอะไรหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่นา งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำก่อน เออ สวัสดีค่ะคุณครู จะไปเข้าห้องน้ำเหรอ ได้สิ รีบมาห้านาทีนะ ค่ะ เฮ้ย นี่เข้าห้องน้ำดีกว่า เออเพื่อนเป็นอะไรของเพื่อน เราก็ดูปกติดีนะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเป็นอะไรของพวกเพื่อนเนี่ย เราเป็นแวมไพร์เหรอ เราก็ไม่ได้เป็นแวมไพร์นี่นา เราเป็นแค่ตอนคืนพระจันทร์สีเลือดเอง เฮ้ยพวกเธอนี่ก็คิดไปเองกันจริงๆเนาะ หนูมาแล้วค่ะครู ไปนั่งที่สิ วาย เด็กใหม่ เห็นครูทำเป็นพูดดีเนาะ ใช่ โอ้ย ใครเขาจะไม่อยาก อ้าว ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอจ๊ะลิน อ๋อ หนูเสร็จแล้วค่ะ แหม ทำเป็นสำออยเนาะ ใครว่าฉันไม่สำออยฮะเมื่อกี้ แกเองใช่ไหม ฮะ ทำไม แกว่าฉันเหรอ ทำไมตาของฉัน ทำไมล่ะ ฮะ อ้าว ลิน นั่งสิ ได้เลยค่ะครู
กัน
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
ก็ปวดตรงแรก
อีเอล เอลลี่ แกเจอดีแน่ตอน
แล้วจงก็ทำ
เย็น ฉันจะดูดเลือดแกให้ตาย
กับ มดทั้งหลายไปที่กับ
เอ๊ะ นี่ก็ตอนบ่ายสามแล้วหรอ
ปันถา
นี่ รอฉันด้วยสิพวกเธอ ทำไมไม่รอกันน่ะ
มี งานเลย
เอิ่ม เธอจะเป็นเพื่อนฉันจริงๆหรอ
เอ
ใช่แล้วไง
อ
แต่ถ้าฉันบอกเธอไป
แม่หมาป่ากับลูกหมาป่ากับ
แล้วเธอจะยังเป็นเพื่อนกับฉันอีกเปล่าว่า
พ่อหมาป่า
เป็นสิ ฉันจะเป็นเพื่อนเธอตลอดต่อให้เธอเป็นตัวอะไรก็ตาม
แล้วก็น้องหมาป่าแล้วก็พี่หมาป่า
ฉันรักเธอที่สุดเลยนะ
นี่
จ้า
มีแม่หมาป่าและลูกหมา
งั้นเรารีบ เข้าห้องกันเถอะ
ลูกหมาป่า
ได้เลยไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าห้องกันเถอะนะ
พ่อหมาป่า ลูกหมาป่าสองคน
เอ๊ะ
พ่อ
เอ๊ะ ตาฉัน
ลูกหมาป่า
เธอเป็นอะไรหรอ
สอง
เอ่
อา
อ
ทำทำมิตร
เธอเป็นอะไรบอกฉันมาสิ
กามิ อมก
ถ้าเธอมีอะไรไม่สบายใจ
อะไร ก็ไม่รู้
บอกฉันได้นะ เอ๊ะ เขี้ยวฉัน เป็นอะไร
เจอของก็เรา
เรื่องราวก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องคืนพระจันทร์สีเลือด ฉันต้องกลายเป็นแวมไพร์ตอนเดียวจบนะ ซึ่งเรื่องมันก็เป็นเนื้อเรื่องสั้นๆแบบ สั้นออกยาวนิดนึง เพราะว่า เพิ่งกินข้าวเสร็จใช่ปะ แล้วก็แบบต้อง เอิ่มช่วยทำงานบ้านแล้วก็อะไรแบบนี้นะ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแหละ เดี๋ยววันนี้มี เอ็ม วี เพลงด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ลูก